ท่านมิโยคาวาจารนทั้งหลาย <c oughs> สำหรับเรื่องท่านพุทธาฟังกันต่อไปปฏิปทาใดที่ท่านนันหลเห็นว่าสมควรกัจริยาของท่านก็สอนกันมาแล้วสำหรับเรื่องนี้เป็นเรื่องคิดเรื่องพิจารณาเป็นนั้นว่าขอย้อนนิดหนึ่งท่านกล่าวว่าคืนนี้ตอนหัวค่ำทำได้เล็กน้อยแล้วก็เพลีย มันนอนมเมื่อเพลี่ยเพลียแล้วก็นอนพอนอนจิตจับสมาธิเห็นองค์สมเด็จพระสัมมาสมาัสมพุทธเจ้าทรงเสด็จจิตก็มีกําลังข้าพิญญาพระสม,มาบัติถึงเวลาตีหนึ่งตีหนึ่งมองดูเวลามันเหลือเวลาหน่อยเดียวกว่าเช้าทําต่อไปพอเอช้ามืดทําไปเห็นพื้นชั้นบน เป็นดาดฟ้าสูงเราขึ้นไม่ถึงตอนนั้นแปลกดว่าเห็นพระสารีบุตรพระโมคคัลลาพระมหากัจจายน,นะแล้วก็ใครบ้างก็ไม่ทราบให้เขียนไม่สามองค์ให้เจ้เป็นพระอนุรตกองค์เขียนไม่ชัดเจ้าหโโน้ามาบอกฉันเจ้ช่วยตะได้ว่าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงยืนประทับไปเห็นพระพักบอกองค์นี้เธอช่วยไม่ได้ฉันต้องช่วยเองเขามาจากโุตวิสัยหรือปราถนาุทตภูมิแล้วพระองค์ก็ทรงอมือกวนยาแล้วก็ส่งให้ตามบันทิกของท่านให้กล่าวว่าเราบ้วนลงไปสิิก้อนหนึ่งแล้วก็เกินเข้าไปบ้างเสร็จแล้วก็มีความรู้สึกตัวว่าขึ้นไปโยนยืนอยู่ชั้นบน ไปยืนชั้นบนได้แต่ได้แค่ด้านนอกปยืนอยู่แค่ด้านนอกนะเขเข้าข้าขงในไม่ได้มีข้างในมีฝาโปร่งกัน้นเลยเห็นพระสงฆ์ทั้งหลายเยอะและสมเด็จรรพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ในนั้นขณะนั้นเราเป็นโอทานว่าสุขขังสุขขังสุปฏิทิตังก็ไม่ดีนะ ว่าสุขขังสุขขังสุปฏิทิตฐังและอย่าเข้าไปในห้องกันในห้องที่กันนั้นเห็นท่านพระสาริบุตรยืนอยู่หน้าประตูท่านบอกว่ายังเข้าไม่ได้ถามท่านว่าที่เราเข้าที่เรายืนอยู่ที่เอางี้ดีกว่าท่านใช้คาว่าเรา ถามท่านว่าที่กระผมยืนอยู่ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรเขารับท่านบรสารีบ,บุตรบอกว่าตานที่ยืนอยู่ตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นเขตของอรหัตมรักในห้องนั่นเป็นเขตของอรหัตผลถ้ากราบเรียนท่านว่าเมื่อไรจะเข้าได้เขารับท่านบอกว่าเห็นจะเป็นวันแรมค่ำกบมัง้งฟังคำให้ดีนะ ท่านใช้เวลาไม่จำกัดเพราะว่าดีไม่ดีท่านเร่งรัดจะถึงเร็วกว่าเน้นจะเป็นเวลาแรมหนึ่งข้ามกระมังจะเข้าได้เพราะว่าสมเด็จท่านช่วยจิงเร็วถ้าว่าท่านไม่ช่วยเร่งรัดก็จะ <c oughs> ต้องถึงเดินพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยเจ็ดปี่หนึ่งปีเร่องคำว่าช่วยในที่นี้นะจงจำให้ดีนะ ว่าเรื่องของศาสนาเราเราช่วยกันโดยวิธียกไม่ได้คือช่วยก็ช่วยแนะนําชีจุเกใกล้จิตจุดเฉพาะแล้วก็ช่วยแนะนำกกะวา่าน,นี่มากเกินไปย่อนมาเสนหน่อยย่อนเกินไปเล่งไปนิดนี่ก็ช่วยกันแบบนี้ช่วยบอกถ้าช่วยแนะนำถ้าเราไม่เอาทานก็ไม่มีทางอย่างพวกเราเนี่ย ที่อยู่กันมากๆนี่ฟังกันทุกๆวันเนี่ยถ้าไม่เอาทานเสจแล้วก็นอนลเอาเวจีมหานรกทัลงกันนั่นแหละฟังกันวันตั้งสี่ครั้งถ้าไม่ได้อะไรเลยมันจะไปได้ดีได้ยังไงถ้าที่เขาไม่ฟังเนี่ยเขายังได้ดีกันอย่างท่านบูเท่านี่ท่านไม่มีโอกาสจะรับฟังอย่างนี้ถ้ามีตรรราแบบนี้ท่านคงไปนานกว่านี้แล้วเวลานั้นว่าให้จําคําว่าช่วยไว้คําว่าช่วยเนี่ยมันจะยกยอปอบป,ปั้น ช่วยแนะช่วยนําช่วยทําให้ถูกให้ต้องท่าน,นกล่าวแต่ว่าแต่นี่ท่านช่วยให้เร็วเขา้าแล้วเห็นสมเด็จพระสัมมาสมเด็จระัม,มาสพุทธเจา้าแล้วกับพระอารียสฆ์หลายรูปถือสายศีลสลับกันนั่งอยู่ข้างหน้าท่านสดว,ว่าโคธรรมเกหิอย่างนี้เป็นต้นไม่บทวิรูปเข ฟังท่านฟังท่านแล้วก็ถามท่านว่าการสวดจะมีผลอะไรท่านบอกว่าการสวดจะได้ให้คนเขาเมตตาเราท่านบอกว่าท่านถามท่านภศสารีบุตรว่าจะเอาไปใช้อะไรถ้อะไรได้บ้างท่านบอกว่าก็เราไปเสกของให้คนกินให้คนใช้เช่นแปง้งซีพึ่งน้ำมนต์เป็นต้น ได้ทุกอย่างเสกอะไรก็ได้อธิษฐานให้คนมีเมตตากันให้มีความรักกันอยามีประโยชน์ให้โลกมีสันติสุขยิ่งขึ้นมีแต่ความสุขแล้วแต่คนรักกันทั้งหมดแล้วโลกมันก็มีความสุขมีหมายความคนประเภทน,นี้ที่ได้ของไปใช้กันนะถ้าไม่ได้ไปก็ไม่มีต้องรู้ไม่ใช่นางเสกตรงนี้โลกจะมีความสุขทั้งหมดเออถ้าอยาให้ดีนะ กลางคืนทุกคืนนั่งทําสมาธิเอากระถาบทนี้ทําสมาธิทุกคืนดีไหมอันนี้านใจไว้ให้โลกทั้งโลกไม่คนจงรักกันสงสารกันเมตตา,ากันปราศจากความเป็นศัตรูซึ่งกันและกันขอทุกคนมีความเห็นจกเห็นใจเกือ้อกูลซึ่งกันและกันฉันโลกจะได้มีความสุขเอางี้น่ากุยญาดีนะพวกเราหน้ากุญญซ้อมกันสักทีนะให้เวลาสักเวลาหนึ่งทําเป็นสมาธิจิต ขึ้นอะไระโคตมะเกหิเนในใน,ในบทวิโรบาเคถึงเรื่องถึงเมตตังเมตตังถึง,ถงจะปปาตะเกหิอิเมเมตตังเมตตังแค่ลงแค่เมตตังเมตตังก็เลยกันนะไปดูในเจะตํานานท้านกล่าวว่าโลกจะมีความสุขขึ้นยังมีทูลถามถามต่อไปว่าเมื่อไรกรบผมจะเสกกิจตทีครับ นี่เอาเขาเลยนะท่านก็บอกบวันแรมเก้าคำท่านบอกมาบอกแรมเก้าคำจะได้เศรษฐกิจท่านคงขี้เกียจมนะั้งถามบ่อยๆไม่จำสักทีพระท่านก็สงสัยเรื่อยนี่ท่านบอกว่าคำภาวนาท่านอาจารย์ใหญ่ให้ใช้นิพพานสุขขงัง ถ้าบอกคำภาวนาเนี่ยคนจะใช้่ฝนนิพพานสุขขังนะความจริงคาถาบทนี้ที่อาตมาเคยบอกใครภาวนาวานิพพานังก็แล้วกันเห็นว่าอารมณ์ยังอ่อนอยู่ก็จิตยึดพระนิพพานแล้วต่อมาหลวงปู่ชุม่มท่านพบเข้าท่านบอกว่าต่อสุขขังก็ตัวสิบอกคนนั้นว่นานิพพานวันภาวนาวานิพพาน้วสุขขังนิพพานนาสุขขัง ถ้าหลวงปู่ชุ่มท่านสอนท่านบอกได้อย่างนี้หลวงปู่ชุ่มท่านเป็นอะไรอันนี้อาจจะผมก็ไม่วิจารณ์เลยครับนี่ถาอาจารย์ใหญ่บอกให้ภาวนาวันิัพานสุขขังนะเห็นไหมการปฏิบัติเนี่ยมันไต่เต้าตามกันมาหนีก,กันไม่พ้นก็ยังไงไงถ้าไปเจอจุดแล้วก็ต้องหาเข้าจุดนี้เหมือนกัน ไอประตูที่เข้ามันมีประตูเดียวจะเข้ามาจ,จริงๆกินได้ก็ตามกี่ช่องแต่ประตูใหญ่เข้าห้องไนมีช่องมีม,มีมีประตูเดียวถ้าใครไม่ผ่านประตูนั้นแล้วก็มันจะถึงจุดนั้นได้ยังไงวันนี้จบคพงสักทีนะถ้าบอกว่าจงนี้ให้ใช้คำบรรลามนิพพานสุขขังหรือว่าถ้าจะเป็นอโทานว่าสุขขังสุขขังสุปฏิทิฏัง ก็สุดแล้วแต่อารมณ์แต่ว่าเมื่อยามปกติให้ใช้วันนิพพานาสุขขังใีตอนสุขขังสุขขังสุปกติทีตังมันเป็นโอทานที่เปลี่ยออกมาโดยไม่ได้นึกแต่ยามปกติให้มันภาวนาวันนิพพานาสุขขังให้มันเป็นอารมณ์และจิตพยายามนึกตัดอารมณ์อย่างอื่นตามที่กล่าวมาใ่้กล่าวบันทึกว่าพอจบแล้วเราก็ต่อสู้กับวิชา สู้กันอวิชาก็ได้เห็นจิตของท่านเนี่ยท่านบอกว่ารู้สึกอวิชชาเบาไปไม่แข็งแรงดูใจวันนี้คือดูจิตเท่านั้นเองดูจิตในใช้ยานดูนะถ้าเราไม่มียานก็ดูอารมณ์ใช้ได้เหมือนกันอารมณ์มันเกาะอะไรเพราะวันนี้เหลือจุดโมอยู่นิดเดียวนอกจากนั้นมีรัศมีหมดแล้วมีจุดโมอยู่นิดหนึ่ง แ้วก็มัวบางๆท่านบันทึกบอกว,ว่าดีใจจริงๆนอนไม่หลับเลยตลอดคืนยังไม่หลับอะไรแล้วโโอกอโโอวเช้ามืดข้นจกว่าค่ำจะหลับกระตั้เพื่อขึ้นไปลงมาตีหนึ่งแล้วกะตัขึ้นไปอีกเช้ามืดลงมามันจะหลับอะไรทั้งคืนทั้งวันนี้ลอ่อ24ชั่วโมงเลยแต่ว่าการทำแบบนี้เป็นเรื่องกองโพูดทรงอภิญญาสมาบัติ อย่าตามกันนะเพราะว่าท่านทิ้งขันเสียขันมันก็ภายในพักอารมณ์ของท่านไม่ได้พักแต่ว่าท่านอยู่เป็นสุขท่านพักจากกิเลสเป็นสุขกว่าพักธรรมดานี่ขันห้ามันได้พักขันห้ามันหลับมันเมื่อเอาทิศสมาในกายออกไปแล้วครับก็ทิ้งขันห้าไว้มันก็พักของมันความเหน็ดเหนื่อยยังไม่มียึงกล่าวว่าในระหว่างนั้น เห็นชาวบ้านวิ่งกันไปวิ่งกันมาวิ่งทนสวนน้ำเชี่ยวมันเป็นาพาดในมิตรชาวบ้านวิ่งทนกระแสน้ำสีไหลเชี่ยวท่านมองเห็นหญิงแก่ทำท่าจะตายบอกแกบอกโยมอย่าวิ่งทนกระแสน้ำสีมันลำบากวิ่งตามน้ำสบายแกก็ไม่ยอมเชื่อแกก็ไม่ยอมเชื่อก็กกทนกระแสน้ำกันไป ถ้าว่ายังไงเรานึกว่าอ๋อท่านบอกท่านบอกว่าท่านคิดว่าภาพที่เห็นนี้เป็นภาพของบุคคลที่เป็นมิจฉาทิฐิจะตักเตือนสั่งสอนอยังไงก็ไม่รู้จักเอาแล้วท่านก็เข้าพิญญาพระสสมาบัติไวท้ทุกๆวันแล้วตอนนี้ไปพระองค์ทรงตัดว่าขอโทษผู้อ่านแล้วผูอ,อ่าน อผมอ่านตัดไปสักน่อข้ามไปนิดหนึ่งแล้วท่านบอกว่าตอนนี้สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนบอกว่านี่เธอหลังจากนี้ไปในะจงเข้าอภิญญาพระสมาบาททัติทุกๆวันนะจะให้ผลแก่มรดาประชาชนในปัจจุบันนี้จใจผลก็เขามากเพราะในทางณที่เรามีคือชีวิตอยู่เพราะอาศัยชาวบ้านเลี้ยงเรา วัดวารามที่เราอยู่ภาพพรทอนสบายที่เราใช้ร่างกายที่เรากินอาหารอาหารที่เรากินเข้าไปยารักษาโรคเราเอาศัยชาวบ,บ้านยงใช้พิญญาพระสมาบัติเป็นปกติชาวบ้านดีเขาทําบุญด้วยจะมีผลตอบแทนในปัจจุบันและก็เป็นผลมากท่านบอกว่าท่านก็น,น้อมรับคําสั่งขององค์สมเด็จพระพุทธมีพระพ่ายเจ้าด้วยความปลื้มใจ หลังจากนั้นท่านบันทึกต่อไปว่าวันที่ห้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกเวลาสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีตื่นอยากหลับคราวนี้ยังอ่านมาดินอนตื่นจากหล,ลับสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเจริญสมาธิทำไปถึง,ถง,ถงตีสี่พระมา คำว่า,าพระก็หมายถึงว่าถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพทุทธเจ้าได้มาแจ้งว่าเจ้าจเจริญธรรมไอเนาะเจ้าจเจริญธรรมให้แจ้งถึงไม่รักในฐานะที่ควรรักไม่เกลียดในฐานะที่ควรเกลียดไม่โกรธในฐานะที่ควรโกรธ ไม่ขัดเคืองในฐานะที่ควรขัดเคืองอย่างนี้ชื่อได้ว่าชื่อว่าได้อริยผลสมบูรณ์แล้วเจ้าเป็นบัาขีนาศพตั้งแต่เวลาสี่นอวันนี้ถ้ามองเล็บกลางกลางเด้งก้าพอดีเห็นไหมโอ้โหเหนื่อยไหมเนี่ยจำให้ดีนะ แม่ผมชอบจําตอนสรุปนี่หน้ากูจะต้องเขียนติดไปที่หน้าผาซะแล้วแต่กระจกของม่ได้ส่องฉันด้วย่ันบอกว่าเวลาสี่นอจะไม่ดีนะวันที่ห้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีตื่นจากที่นอนจเจริญสำนักรมทันทีจนถึงสี่นาฬิกาเป็ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงคัดเลพร้อมไม่ได้สับพันรังสีและสมีโอวการอย่าลืมได้มาแจ้งว่าเจ้าจเจริญทําให้แจ้งถึงไม่รักในฐานะที่ควรจะรักเห็นไหมเจ้ามีอารมณ์ไม่เกลียดในฐานะที่ควรจะเกลียดเจ้าไม่โกรธในฐานะที่ควรจะโกรธ เจ้าไม่ขัดเครืองในฐานะที่คุณจะขัดเครืองอย่างนี้ชื่อว่าได้อริยผลสมบูรณ์แล้วคําว่าสมบูรณ์นี่ต้องไปอนาหัตผลด้านเจ้าจึงชื่อว่าเป็นบคขีณาศพคาว่าบคขีณาศพหมายความคนผู้มีอาสวะกิเลสสิ้นแล้วคืออรหัน์นั่นเองเจ้าเป็นบัคขีนาศบตั้งแต่เวลาสี่นอวัน,นนี้คือกลางเดือนเก้าพอดีดีใจไหม ทำไม่ยากหรอมัง้งพยายามทํำนะฝืนใจมาหน่อยนะเราจะไม่รักในฐานะที่คนรักไอรักในรักด้วยหน้าของกิเลสนะอย่าลืมนะรักอยากจะได้ใครมาเป็นผัวอยากได้ใครมาเป็นเมียเอากันง่ายๆนะ <c oughs> รักด้วยเมตตาปราณีนี่ไม่เป็นไรและก็ไม่เกลียดไอ้ก็แม่นอกจะไม่รักเป็นผัวเมียแล้วไม่รักผูกพันนี่นะ มีความรักมีความเมตตาในควมีหันแต่ไม่ผูกพันเขาจะตายเขาจะป่วยเขาจะเป็นนั้นมันเรื่องของเขาเราให้การเมตตาปรานีเป็นปกตินี่ผมเขาขย้ายแล้วมันทําหน้าเกลียดแล้วไม่เกลียดแต่ถ้าผิดระเบียบไปไหนต้องลงโทษเพื่อส่งความดีไม่โกรธในฐานะที่ในคนในฐานะที่คนรจะโกรธเราไม่โกรธแต่ต้องลงโทษเพราะเขามีความผิด ไม่ขัดเคืองในฐานะที่ควรขัดเคืองแต่เราก็ต้องลงโทษถ้าเขามีความผิดเพื่อรักษาความดีเขาไว้ตอนนี้น่าฟังฟังให้ดีนะไม่รักในฐานะที่ควรจะรักไม่เกลียดในฐานะที่คนจะเกลียดไม่กโกรธในฐานะที่คนจะกโกรธไม่ขัดเคืองในฐานะที่คนจะขัดเคืองสำคัญไหม ผมว่าย้ำอย่างนี้เพื่อท่านนันหลายรับฟังไว้ถ้าทำใจได้อย่างนี้เป็นพระอรหันต์แล่ว่าเดี๋ยวเวลาพระอรหันต์สั่งลงโทษถ่านก็โกรธหรือพระพุทธเจ้ายังสั่งลงโทษอีกพระเจ้าโกรธไหมล่ะย้ำให้ดีนะแม่นี่น่ากลัวท่าน่าตัวลอยเลยนะเมื่อได้รับพุทธวิญกาณนวันตีสี่วันนี้พอตีสี่ปุ๊บท่านก็มา หมายความเวลานั้นเองตัดความเป็นอฐันตผลได้ตรงนั้นพอจิตเข้าถึงอานตผลพระพุทธเจ้าก็ทรงสเสด็จทันทีนั่นเองรับถ้ามันทึกต่อไปว่าวันที่หกสิงหาคมสองพันห้ารอยหกตอนเช้าติดสงสัยในตนเพราะเรื่องความเป็นไปขีนาศพเอาเขาแล้วอ้านักเกรงนักสงสัยมันต้องอย่างนั้น ใครว่าอะไรเชื่อแม้นี่พระพุทธเจ้าพูดในะท่านยังสงสัยอยู่ตลอดเวลาก็เอาคนอย่าสงสัยที่อย่างเพราะว่าคนไม่ไว้ใจตัวเพราะว่าตอนเช้านี่นะ่ละลาตื่นขึ้นมาได้เช้าหกโมงเช้าเลยตอเดียวยังไม่เช้าตรวกไปบินธบ,บาตกลับมาแล้วก็ปรากฏว่ามีคณะเบสิกแกก็มาชุมนุมกัน ว่าเอ้คนสันดานเร็วๆแบบเนี้ยมันจะเอาดีได้ยังไงทั้งผู้หญิงผู้ชายอยู่นะมานั่งรวมจากกลุ่มกันเขาก็พูดกันเขาไม่ดา่าท่านล็อกเขาก็พูดเพราะว่าใครก็ไม่รู้ไอ้คนสันดานเร็วๆเนี่ยเขาสอนแบบใหม่นะ่าดีแล้วแบบนี้เป็นวิธีรัดใหม่รู้จกเอาทำให้เอต่าพันล้านปีไอ้คนประเภทนี้มันจะเอาดียังไงมันทําสํานักให้เสียซะด้วย ไอ้ควมจริงไอ้คนแบบนี้แต่คนจะหาทางไล่ไปให้พ้นจากสนักนี้ก็อ,อย่นันอาจรย์ใหญ่เขาว่าก็อ,อาจรย์ใหญ่ว่ารุ่นน้องก็าผสมผู้ดีว่าขี้ข้ากับซอยเอาเขาก็ว่ากันเยอะดูสิตำบ้าบา้าบบอนน่นไปเดินอยู่คนเดียวที่ประชาบ้างไปอยู่ที่เมนบ้างกว่าจะกลับมาก็เด็กเด็กเดิน ไอเด็กาสาวสาวผู้หญิงสาวสาวก็มาหาทั้งวันนี่น่ากลัว่าหลงาสาวสาวไอเวลาที่ไปเดินอยู่คนเดียวตอนเย็นกลับมาไม่เป็นไรเปนอนไปเดินอยู่ที่เมรุเมไกลเด็กๆเดินๆมัดใครมาหามันก็ไม่รู้แล้วก็กลางวันก็ทําตัวเหมือนพระศาสดาเหมือนกับพระราหันไอคนอย่างนี้มันเป็นเชือสายของพระอาของใครลนะ่ะเป็นเชือสายของพระเทวทัตตัวอ,อย่าง โอ้ยท่านก็นว่ากันแบบสบายๆเพลินๆฟังเพลินสบายใจตอนนี้ท่านบอกว่าท่านก็น,นั่งอยู่ท่านก็นฟังเขาว่าบอกเอ้นี่เขาด่าเราเราก็รู้นี่นะถามใจกโกรธไหมใจมันยิ้มใจบอกยิ้มพวานั้นเขาบนทรงเดชนี่เขาจะไปไหนกันนะนี่เขาจะไปเอเวจีนิทานนะ ถ้าก็นั่งฟังแล้วจิตใจก็สบายแต่ไม่รู้ว่าเขาว่าโย่คนด่าแล้วก็ต่อมาก็ปรากฏว่าวันนั้นแม่เทพพิธดามาเป็นแถวจ้ะสวยสวยเจ้าเจ้ามากันโอ้มีของสวยๆตัวกแต่งตัวสวยของมาให้ก็สวยๆป,ประดาประดาของนิดน้อหน่อยก็แต่งแต่แต่งก็แปลว่าสวยสดงาม บางทีไอ้กระดกกระดาของที่ประดับมันมีราคามากกว่าของข้างในที่ให้มาก็พูดจะปราสายโอ้โลมแล้วก็พูดดีๆอย่าเขาโอ้โลมปฏิลมพูดไสรละเป็นเจริยาที่ท่านในสมัยหนึ่งเป็นสวัสดถ้าสมัยนั้นถ้าพบคนแบบนี้แล้วก็พ้นกันไม่ได้แน่ดีไม่ดีก็ต้องคุกคีกันพักหนึ่งถึงแม้จะไม่อยู่ด้วยกันนาน ก็เริ่มมีความสงสัยว่าเอ๊ะนี่เขาแต่งตัวสีเขียวก็รู้ว่าเขียว,ยวแดงก็รู้ว่าแดงชมพูก็รู้ชมพูไอ้สีที่ชอบได้ชอบแต่งมันนักสีเขียวอ่อนๆสีเหลืองสีะอะไรพวกนี้แต่งกันมาเข้ากับผิวเนื้อแม้เดินแลดูตาการตาเอ๊ะวันนี้มันมีท่าสองอย่างให้เพราะอย่างนั้นมีถ้ารมกระทบในด้านที่เรียกว่านินทาว่าร้ายเสียดสียั่วความโกรธ มีท่าอารมณ์แห่งความรักพออารมณ์แห่งความรักพอาสาวๆผ่านไปแล้วคนนั้นก็ปรึกษาเขาก็ว่าหน่อยไงล่ะทําตัวเป็นศาสนดาทําเป็นผุนดีผูนเด่นาสาวๆมากันเป็นแถวแต่งตัวอย่างนี้เอาของกำนันอย่างมาให้อย่างนี้นะมันคงจะหลบไปพบกันเวลากางคืนในป่าชาหรือว่าในป่าละเมอกใกล้ๆเ่ทําท่าเป็นเดินจงกรมนะมันไม่ใช่มันไปนัดาสาวๆมาพบกัน ท่านฟังท่านก็ยิ้มแต่ก็สงสัยสงสัยว่าเอ๊ะนี่มันยังยังได้ยินเขาว่าอย่างยังรู้ว่าเขาว่านี่นะรู้ว่าเขานินทาถ้าเยาสาวมาก้สาสาวนี่เขาก็มันเลยมาชวนรักหรอกคนจริงเขามาตามติยาัยของเขาเขาก็แต่งตัวให้สวยตามแบบฉบับการที่เะขอมาให้เขาให้ด้วยความปราณีตเขาเลยมาชวนรักชวนเกิ ยาวาจาเขาก็เยียบร้อยละมุลมัยน่ารักแต่ถ้าว่าเอ้คนนั้นจะมานั่งใส่ตลอดเวลาก็สงสัยว่าคนสวยก็รู้ว่าสวยของสวยก็รู้ว่าสวยเขาว่าก็รู้ว่าว่านี่จะเป็นบัคขีหน้าศพจริงๆหรือเปล่าเนาะเธอเราฝันไปเอาีกแล้วฝันอีกแล้ว เป็นอันว่าตอนนั้นสมเด็จพระจอมไตรบริมศาสดา์สันดาจเ็จถึงพอดีเดัตให้โอววาดว่าสัมมเกศสีขึ้นชื่อว่าพระขีนาศมันยังมีลำพึงพระขีนาศพมีอารมณ์ทีอารมณ์กระทบจิตในอารมณ์ที่ขัดข้องทุกอย่าง แต่ก็ระง,งับได้ทันท่วงทีนี่หมายความพระอาหารหันยังมีการลำพงนมีอารมณ์ที่เข้ามากระทบจิตเขาดา่าเขาโทรไม่ได้หุโนโกเนี่ยรู้เขาดา่าเขาชมรู้เขาชมแต่ว่าอารมณ์ประเภทนี้เมื่อกระทบแล้วตัดทันทีหรือไม่รับเลยกระทบปังหล่นตบไม่อารมณ์คาว่าขีหน้าศพเป็นอย่างนี้ทำไมอย่างนั้น พระขีนนาศไม่ใช่เสาที่ปักไว้เฉยๆเข้าดิที่เรียกว่าพระขีนาศก็เพราะว่าตัดอารมณ์ที่ขัดข้องได้ทันท่วงทีอันนี้ขารันดาท่านทั้งหลายที่รับฟังจําไม้ดีดยนะจําไว้จะนึกว่าพระอรหันต์ไม่รู้อะไรเลยนะนี่เป็นรพระพุทธพจน์พระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระยอ่านในฝ่อีกคั้ง ว่าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธจเจ้าเสด็จมาทรงให้อวาทว่าพระขีนนาศมีลำพึงมีอารมณ์กระทบจิตในอารมณ์ที่ไข่ข้องทุกอย่างแต่ก็ระงับเสียได้ทันท่วงทีพระขีนาาศไม่เอาเสาปักไว้เฉยๆที่เรียกว่าพระขีนนาศก็เพราะว่าดับอารมณ์ที่ไข่คข้องได้ทันท่วงที เป็นอันว่าเรื่องราวของท่านบ u d d h a บุนี้ก็จบลงกันลงเพียงเท่านี้ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเรื่องราวของท่านหมดแล้วขมรรดาสาวกขออองสมเด็จพระไปที่แ้วเมื่อได้สดนับแล้วจึงจำจำแล้วก็คิดคิดแล้วก็ปฏิบัติตามอย่างน้อยดีสดุดเรามีทางสําหรับเดินคือมีบุคคลตัวอย่างถ้าเราจะทําอะไรก็อาจจะได้สงความปรารถนาโดยไม่ชานัก สำหรับเวลานี้ก็ปรากฏเวลาอเวลายหนึ่งนาทีเขาอ,อยู่ดีกว่าเขาบรรดาท่านหลายต่าอดิยาบทตามมีสัยท่านอยู่ตามท่านต้องการคือจะนั่งจะนอนจะยืนจะเดินก็ได้แต่อดิยาใดที่ท่านโู้เท่าเล่ามาตั้งแต่ต้นจนนวสานที่ผมนํามาเล่าแทนท่านความจริงผมก็โมยหนังสือท่านมาเล่าให้ฟัง ขอทุกท่านเลือกจริยานั้นปฏิบัติตามอธิยาสัยของท่านโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งอารมณ์ทรงสมาธิจิตเจ้าสาวไว้มากจะได้มีผลตามน่องค์สมเด็จตุสมมาสัมพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงมีความประสงค์อาลัสสำหรับเวลานี้มองดูเวลาขมดเวลาแล้วเขายุติเพียงนตรงนี้ขอทุกท่านที่สนับแล้วจงได้บรรลุธรรมตาม,มีิองค์สมเด็จตุสมมาสม,มุทธเจ้าสมงประทานแล้วในในปัจจุบันฉับทันเถิดสวัสดี